ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็ทราบข่าวนะคะกรณีของนางสาวเนติพรหรือว่าบุ้งกลุ่มทะลุวังมีข่าวมาช่วงเช้าบอกว่านางสาวเนติพรเนี่ยหัวใจหยุดเต้นหลังจากนั้นประมาณสักก่อนเที่ยงก็มีข่าวออกมาว่าล่าสุดเนี่ยนางสาวเนติพรเสียชีวิตแล้วนะคะตอนนี้กำลังเร่งส่งร่างของนางสาวเนติพรไปชันสูตรพลิกศพค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาโรงพยาบาลราชทัณฑ์แจ้งว่านางสาวเนติพรหรือบุ้งกลุ่มทะลุวังผู้ต้องขังคดีทางการเมืองหัวใจหยุดเต้นทีมแพทย์เร่งปั๊มหัวใจช่วยเหลือก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติสุดท้ายเสียชีวิตในเวลา 11:22 น.โดยมีเพื่อนๆและครอบครัวมารอรับร่างท่ามกลางความโศกเศร้าค่ะ
ขณะที่ทางกรมราชทัณฑ์นะครับมีหนังสือแถลงการว่าบุ้งมีอาการหัวใจหยุดเต้นฉับพลันครับช่วงเช้าวันนี้ทีมแพทย์จึงมีการกู้ชีพพร้อมกับนวดหัวใจก่อนส่งตัวไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจากนั้นก็พยายามช่วยกันสุดความสามารถตั้งแต่เวลา 6:20 น.ถึง 11:22 น.ครับแต่ร่างกายของผู้ป่วยนั้นไม่ตอบสนองต่อการรักษาและถึงแก่กรรมอย่างสงบครับเบื้องต้นทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้มีการรับตัวบุ้งจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเมื่อช่วงเวลานะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ 4 เมษายนก่อนหน้านี้ครับคือตอนนั้นเนี่ยทางทัณฑสถานเนี่ยได้แจ้งว่าก็มีการกินอาหารและน้ำตามปกติครับแต่ในตอนนั้นมีอาการขาอ่อนแรงแล้วก็มีอาการบวมเล็กน้อยผลเลือดในตอนนั้นมีภาวะโลหิตจางเล็กน้อยเกลือแร่ต่ำโดยบุ้งปฏิเสธการกินเกลือแร่และวิตามินบำรุงเลือดนะครับจนเกิดอาการดังกล่าวและเสียชีวิตในวันนี้ครับแต่เพื่อให้เกิดความโปร่งใสจึงเห็นควรให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงส่วนด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับได้มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทางด้านโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับแถลงการว่ารับตัวบุ้งมาตั้งแต่ช่วงเวลา 9:30 น.ด้วยอาการหมดสติ ไม่มีสัญญาณชีพเมื่อแพทย์ประเมินพบผู้ป่วยไม่มีสัญญาณชีพระบบประสาทไม่มีการตอบสนองไม่พบคลื่นไฟฟ้าหัวใจจึงได้ทำการ CPR อย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มที่ก่อนที่จะเสียชีวิตลงครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนเหตุการณ์นะคะพบว่าบุ้งเนี่ยถูกขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่ 26 มกราคมที่ผ่านมาหลังศาลอาญามีคำสั่งถอนประกันในคดีมาตรา 112 กรณีทำโพลเรื่องขบวนเสด็จค่ะและมีคดีละเมิดอำนาจศาลเหตุกระทบกระทั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยศาลซึ่งตัวเธอก็แจ้งว่าจะไม่ยื่นขอประกันตัวอีกจากนั้น 27 มกราคมประกาศอดอาหารและน้ำกระทั่งวันที่ 6 กุมภาพันธ์ถูกนำตัวส่งทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนื่องจากมีภาวะตับอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบอ่อนแรงมากจนเดินไม่ไหว 8 มีนาคมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ปทุมธานี 30 มีนาคมความดันโลหิตต่ำค่าโพแทสเซียมในเลือดต่ำไม่ขับถ่ายอุจจาระเป็นระยะเวลาหนึ่ง 4 เมษายนถูกย้ายกลับไปควบคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์จนมาถึงวันนี้รวมเป็นเวลาถึง 108 วันที่ตัวเธอนั้นอดอาหารและน้ำและเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับก็มีการเปิดเผยหนังสือที่ตัวน้องบุ้งเนี่ยได้ทำเอาไว้เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับเป็นหนังสือแสดงเจตนาขอบริจาคร่างกายหลังจากที่เจ้าตัวนั้นเสียชีวิตครับโดยขออุทิศร่างให้กับทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับเพื่อการศึกษาและการวิจัยนอกจากนี้แล้วบุ้งเนี่ยเคยทำพินัยกรรมลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ระบุเจตนาในการจัดการทรัพย์สินหากถึงแก่ชีวิตโดยขอยกทรัพย์สินที่เป็นเงินสดและในบัญชีเงินฝากธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งรวมทั้งนาฬิกาข้อมือต่างหูแล้วก็สัตว์เลี้ยงของตนยกให้กับน้องหยกนะครับก็คือน้องหยกนะฮะอดีตนักกิจกรรมทางการเมืองที่เคยอยู่ในความดูแลของบุ้งนะครับสำหรับทรัพย์สินอื่นๆครับอันรวมถึงที่ดินสิทธิ์ในการเรียกร้องและสิทธิ์ตามมรดกที่ตนเองนั้นมีอยู่ทางด้านตัวบุ้งนั้นขอยกให้กับพี่สาวแต่เพียงผู้เดียวครับ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะหยกมีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะระบุว่า respect มากๆทั้งที่ตั้งตรงอยู่ในหลักการวันนี้ในปีที่แล้วเรายังไม่ได้เจอกันข้างนอกเลยเมื่อไหร่สังคมไทยจะก้าวไปเปิดรับสีที่หลากหลายได้จริงๆเสียทีสังคมไทยมีแต่สีขาวกับสีดำคุณได้มองดูตัวเองบ้างหรือยังคุณไม่เคยก้าวพลาดไม่เคยทำผิดเลยหรือก่อนที่คุณจะป้ายสีให้ใครดำมืดช่วยกรุณาดูสิ่งที่ตัวเองพิมพ์เสียก่อนตอนนี้ยังมีแพทย์รังสีมีแรปเปอร์มีหัวหน้าครอบครัวมีสมาชิกครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานแต่เขาต้องจากเป็นจากไปอยู่ในนั้นทั้งที่เขาควรได้อยู่ด้วยกันทำตามความฝันของตัวเองฝันของพวกเขาแต่ละคนแตกต่างกันไปแต่เขาก็มีฝันมี plan ของตัวเองแต่ฝันร่วมกันของพวกเขาคืออยากเห็นประเทศนี้มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ขอให้ประเทศไทยโชคดีในการลงคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนค่ะ
ด้านเพื่อนของบุ้งนะครับก็มีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วในอีกประมาณสัก2 สัปดาห์ก็จะถึงคิวที่ตนนั้นขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมบุ้งในเรือนจำแต่เพื่อนๆบอกว่าตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสแล้วนะครับในฐานะเพื่อนของบุ้งจะยืนหยัดอุดมการณ์ต่อไปเพราะไม่อยากให้สิ่งที่บุ้งทำไปนั้นต้องเสียเปล่าครับ
แล้ว อีกไม่กี่อาทิตย์เนาะก็จะเป็นรายชื่อผมที่อาจจะได้เข้าเยี่ยม ก็อันนี้ครับผมก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้แต่การเข้าเยี่ยมก็ยังเป็นปัญหาซึ่งก็คิดถึงครับก็เสียดายว่าถ้าอีกอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ย เราก็อาจจะได้เจอกันหรือว่าในกระบวนการของการประกันตัวก็อาจจะมีทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าเราก็คุยกันตั้งแต่ก่อนที่บุ้งเข้าไปว่า เสร็จแล้วเราจะกลับมาทำอะไรกันต่อถ้าออกมาเราจะได้เจอกันไหมอะไรเงี้ยเหรอ คือภาพสุดท้ายที่เราเห็นพี่บุ้งก็คือก็ยังกอดกันพี่บุ้งก็ยังโดดรถเป็นแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ก็คิดถึงเธอครับก็ อาจ จะมีภาพออกไปทางโซเชียลในอีกแบบนึงแต่ว่า ในฐานะน้องคนหนึ่งก็เธอก็เป็นพี่สาวที่น่ารักแต่ว่าในภาพที่ออกไปนะครับผมก็เราก็ไม่อาจปฏิเสธได้แต่ว่าก็อยากจะขอให้กลับมายืนจุดเดิมครับผมว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพี่บุ้งก็ได้ครับผมเป็นสิทธิของทุกคนแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้รวมไปถึง ทุกคนในสังคมที่เห็นด้วยกับ3ข้อเรียกร้องนี้ผมคิดว่ามันเป็น3ข้อเรียกร้องที่เราเห็นต้องตรงกันและผมคิดว่าเราตัดเรื่องความรู้สึกส่วนตัวออกไปแล้วเรากลับมายืนชูประเด็นแล้วทำงานร่วมกันดีกว่า support ร่วมกันดีกว่าประมาณนี้ครับผม
นายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยนะคะว่าจากการพูดคุยกับแพทย์ทราบว่าบุ้งเนี่ยเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวสาเหตุการเสียชีวิตต้องชันสูตรพลิกศพและผ่าพิสูจน์ในวันพรุ่งนี้ 15 พฤษภาคมค่ะระยะหลังเนี่ยที่มาเยี่ยมบุ้งมีอาการบวมปวดท้องอ่อนเพลียหมอวิเคราะห์ว่าเป็นอาการของคนอดอาหารที่กำลังฟื้นฟูร่างกายหลังจากที่บุ้งนั้นกลับมากินอาหารตามที่ครอบครัวร้องขอการเสียชีวิตครั้งนี้กรมราชทัณฑ์ต้องตอบคำถามว่าทำไมถึงทำให้มีการสูญเสียทำไมปล่อยให้เสียชีวิตทำไมไม่รีบส่งตัวไปรักษาช่วงที่ผ่านมาทนายยื่นคำร้องขอให้ส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลภายนอกแต่ถูกปฏิเสธจนสุดท้ายวันนี้ นางสาวเนติพรก็เสียชีวิตนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ